เดี๋ยวมิคาสะจะรักษาแกเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือชื่อพาสเตอร์เหรอ
อืม ไม่ได้เหรอ
ได้ดิ เอาจริงเราดีใจนะ ที่เห็นแกกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งอะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเหมือนกันน่ะ ที่เหลือก็แค่ทำใจแหละ แต่แกอะไหวปะเนี่ย
ไหวดิ เรามีพลังที่แกให้มาอยู่
เฮ้ย เก็บไว้ด้วยเหรอ
ของสำคัญอย่างเงี้ยให้เราทิ้งได้ไง
<laughs> เรารู้นะว่าเราคงช่วยแกไม่ไหวหรอก แต่ไม่ว่ายังไง เราเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะ
ขอบคุณนะ รู้ไหม ตั้งแต่เรารู้เรื่องที่บ้านนะ เราก็คิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะ อะไรที่พอจะเป็นความสุขได้ แบบที่มันจับต้องได้เลยอะ คว้ามันไว้เถอะ อย่ากังวลไปเลย เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะ แล้วก็ อะไรที่แกอยากทำในตอนเนี้ย ก็รีบทำมันเลยนะ จะได้ไม่เสียดายทีหลัง
งั้น เราจะไม่กลัวแล้วนะ <laughs> โอ้เอเลน
พาลีกับกัญญาช่วยหาข้อมูลเพิ่มมาจนรู้ว่าแม่จริงๆของแต้มเขาทำงานที่นี่ แต่เราไม่มีรูปปัจจุบันของแม่แต้มกันเลย เลยไม่แน่ใจว่ามันจะชัวร์ไหม
ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าเราได้เห็นจริงๆ เราว่าเราจะรู้แน่ๆ ในที่สุดเราก็มีวันนี้จนได้อะย่าเคยชมเรานะ ว่าเรามีพรสวรรค์ด้านการทำอาหาร เราอาจจะได้สิ่งนี้มาจากเขาก็ได้
อยากเข้าไปหาเขาไหม
ยังก่อนดีกว่า ยังไม่ใช่วันนี้ เราอยากกลับไปเตรียมอะไรบางอย่างก่อนอะ
ฮัลโหล มึงมีอะไรวะ ทำไมถึงต้องอยากเจอกูด้วย
คือกูไม่รู้กูจะอธิบายยังไงนะแต่ว่า ไอ้แม็กมันจะโดนเล่นหนักกว่านี้
หมายความว่าไงวะ
พี่ท็อปไม่ปล่อยไอ้แม็กไว้แค่นี้แน่ คือเขาอยากให้กูช่วยจัดการไอ้แม็กอะแต่กูไม่อยากทำ
แต่มึงก็ไม่ชอบไอ้แม็กอยู่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วมึงจะอยากช่วยมันทำไม
ไม่ชอบไม่ได้แปลว่ากูอยากให้มันตายนะ